สวัสดีครับ พบการ test เกม iQOO Neo สิบ เครื่องศูนย์ไทย วันนี้เราจะเล่น pubg พบกับผมตู่จาก TuTechTalk เช่นเคยสำหรับตัวแปรเราจะทำไว้ด้านล่างตลอดการเล่นเหมือนเดิม ส่วนตัวแปรอื่นก็คือแบตเตอรี่เต็มร้อยโชว์ ซี พี ยู เสร็จความร้อน frame rate real time แล้วก็ refresh rate หน้าจอด้วย ใส่เคสเล่นบอกอุณหภูมิห้องและจับเวลา ก่อนอื่นมาดูที่การตั้งค่ากราฟิกในเกมก่อนนะครับ เครื่อง Neo สิบ ศูนย์ไทย แปด เอส Gen สี่ เนี่ย ปรับได้สูงสุดแค่ เก้าสิบ เฟรมเองณเวลานี้ ทั้งล็อบบี้หรือว่าหน้าต่อสู้เลย ก็เป็นจุดพิจารณาอีกข้อหนึ่ง ส่วน gyroscope ก็เปิดแล้วตามนี้นะครับ ประมาณนี้ พร้อมแล้วก็ไปลุยช่วงแรกกันดีกว่าครับ โอเคครับผม pubgmobile กับ iQOO Neo สิบ เครื่องศูนย์ไทยนะครับ เล่นแบบปรับลื่นไหลแล้วก็กราฟิกเป็น เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ไม่อัดหน้าจอด้วย ช่วงแรกเราจะเล่นแบบนี้ก่อนนะครับ เก้าสิบ เฟรม ไม่ได้แทรกเฟรม โดดไปเลย อย่างที่เคยบอกไปแหละว่าตัวนี้เสียงมันค่อนข้างจะเบานิดนึง ถ้าเทียบกับมือถือที่มีลำโพงคู่ตัวอื่นนะนะ ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับ อุณหภูมิแบตนะนะ อุณหภูมิชิปอยู่ที่ สี่สิบแปด frame rate ยังอยู่ที่ แปดสิบ ปลาย เก้าสิบ อยู่ครับ ซี พี ยู usage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แหละ มีการยิงกัน นี่ไงล่ะ เรียบร้อยไปหนึ่ง พับจี นี้ผมก็ไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วนะ ไม่ใช่อะไรหรอก แต่ว่าแบบมันไปเล่นเกมอื่นมากกว่า เกิดมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยล่วงหน้านะฮะ frame rate เก้าสิบ แต่ก็ไม่ได้นิ่งอะไรมาก อ้อ ลืมบอกไปว่าโหมดยังเป็นโหมดสมดุลนะ ยังไม่เป็น monster เพราะว่า โอ๊ยโอ๊ย นี่ เรียบร้อย นี่เรียบร้อย เดี๋ยวหาที่หลบมุมก่อนจะเปิดรายละเอียดต่างๆของโหมดเกมให้ดูนะครับสำหรับเกมนี้ สิ่งที่ผมเปิดกับ พับจี ก็คือโหมดสี่มิตินะครับ นี่สั่นสี่มิติ โหมด e-sport แล้วก็การ ดี เอ็น ดี หรือว่าป้องกันการแจ้งเตือนต่างๆ การปรับปรุงภาพในเกมคือทำให้ภาพสวยขึ้นนี่ก็เปิด อีกอย่างที่ผมเปิดเหมือนกันชินเลยคือปรับปรุงเสียงครับ ผมเปิดนี่นะครับ แม็กซ์สุดทุกอย่างอย่างที่เห็นเลย เพื่อทำให้เราได้เปรียบมากขึ้นนะฮะ ทั้งเสียงฝีเท้าทั้งเสียงรอบทิศทางอะไรเงี้ย ตั้งแต่ iQOO สามนะครับ มันมีระบบช่วยด้านเสียง ซึ่งจำเป็นมากสำหรับเกม พับจี ครับ อยู่แถวนี้นี่ว่า เรียบร้อย ไม่คล่องมือเลยฮะ ไม่เล่นนาน รถไฟนี้จะไปไหนนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่ากิจกรรมนี้มันมีแนวทางการเล่นแบบไหน ขึ้นรถไฟก่อนฮะ นั่งรถไฟไปโคราชนะครับตอนนี้ ก็โอเคนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าเมื่อกี้ช่วงลงมาแรกๆ ที่มีคนเยอะๆอยู่ก็มีอาการแบบสะดุดบ้างครับ แต่ไม่เยอะ นี่นะครับไจโรสโคปของเครื่อง สบายๆอยู่แล้วครับผมกับเครื่องระดับหมื่นกลางถึงเกือบหมื่นปลายแบบนี้ น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะตรงที่รุ่นเนี้ยความแรงมันน่าจะเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ โอ้โอ้มีเฟรมร่วงครับ เฟรมร่วงลงมา หกสิบ อืมนาทีเท่าไหร่เนี่ย สิบแปด อืม ดูดิ ความร้อนของชิปไม่สูง ความร้อนของแบตก็ไม่สูง แต่ทำไม drop เฟรมเหลือ หกสิบ แล้ว ไม่เป็นไรครับ เราก็มอนเตอร์กันไป โป้ง อ่า ขึ้นมา เก้าสิบ อีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ประหยัดพลังงานกับกราฟิกอัตโนมัติก็ปิดอ่ะ เพราะไม่อยากให้มัน drop เฟรมนี่แหละ พูดต่อจากเดิมดีกว่าฮะ ตอนแรกผมคิดว่ามันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตั้งแต่แกะกล่องนะ เพราะว่า แปด Gen สาม ของ เอฟ หก มันก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ตั้งแต่แกะกล่องละ ก็รอกันต่อไปครับ ผ่านมาจะ ยี่สิบห้า นาทีแล้วครับตอนนี้ โอ้โห อุณหภูมิเรียกได้ว่ายังเย็นอยู่เลยนะ สามสิบเก้า เนี่ยของแบตอะ ตัวชิป ห้าสิบเอ็ด ชิวๆเลยฮะ เหลืออยู่คนเดียว ใกล้จบแล้วล่ะผมว่า เรียบร้อย โอเค ไปสรุปช่วงแรกกันดีกว่าครับผม ช่วงแรกนะครับ เล่นแบบ เก้าสิบ เฟรมไม่อัดหน้าจอ มาดูที่ average frame rate นะครับ แปดสิบแปด แล้วก็ max สุด เก้าสิบเอ็ด ดูที่กราฟประกอบ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กลางถึง เก้าสิบ ตลอดครับ ในส่วนของ frame time สุดฮะ ไม่ถึง ยี่สิบห้า millisec ตลอดเลย อุณหภูมินะครับ สามสิบเก้าจุดสาม max ส่วนอุณหภูมิของชิป เท่าที่เห็นเมื่อกี้ ห้าสิบ ต้นๆอ่ะ max สุด ส่วนการกินไฟอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก วัตต์ average ซี พี ยู usage ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะฮะ โอเค ไปเจอกันช่วงที่ สอง ต่อเลย โอเคครับ pubgmobile กับ iQOO Neo สิบ เครื่องศูนย์ไทยนะครับ เล่นแบบอัดหน้าจอไปด้วย แต่เดี๋ยวเราจะแทรกเฟรมกัน เดี๋ยวระหว่างบินอยู่เนี่ย มาแทรกเฟรมไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ การแทรกเฟรมในวิดีโอเกม เพิ่มอัตราเฟรมปุ๊บ frame rate หลักมันจะ drop ลงมาที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ เจ็ดสิบสองคูณสองก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้ว refresh rate หน้าจอนี่ครับ ตรงซ้ายมือบนเนี่ย ที่เป็นตัวแดงๆ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือแสดงว่าเราแทรกเฟรมเรียบร้อยแล้วแบบนี้ อย่างที่บอกก็เพราะบางคนเดี๋ยวจะคิดว่า เอ้ยทำไม frame rate drop นี้มันแทรกเฟรมได้แล้วเหรอ ดูที่ refresh rate ช่วยยืนยันอีกเสียงว่ามันเรียบร้อยแล้วครับ ไปหาอุปกรณ์กัน อุณหภูมิเริ่มต้นไม่ได้ดูเลยฮะ แต่ตอนนี้แบตสามสิบแปดครับ อุณหภูมิชิป ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ตรงนี้นะ frame rate ก็ประมาณนั้นแหละ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ซี พี ยู เศษ เอ้ย มันขึ้นว่าร้อยเลยเหรอเมื่อกี้
What?
ไม่ถึงหรอก แต่ก็เยอะอยู่ครับ ประมาณ เก้าสิบ ร้อย มันตรงมั้ยเนี่ย เพราะว่าไอ้ตรงตรงนี้มันไม่แรงเลย แต่ว่าด้านบนมันบอก เก้าสิบ ร้อย งงเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนสรุปอีกทีครับ โห คนเยอะเลยว่ะ ท่าทาง ตัวลำโพงเนี่ยว่ากันตามตรงนะ ต่อให้เราเปิดช่วยเสียงมิติต่างๆแล้ว ผมว่ามันก็ยังแยกซ้ายขวาไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ไม่เหมือนตอน iQOO สิบสาม หรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวก Poco เอ็กซ์ เจ็ด Pro ยังรู้สึกแยกได้ดีกว่านี้เลยอะ ก็นั่นแหละฮะ พูดกันไปตามความจริง อ้าวเพื่อนไปหมดแล้วเหรอเนี่ย พระเจ้า ทำไมตานี้ มันช่างโหดร้ายยิ่งนักโอ้นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน เฮ้ย รอดเฉย หาของอะไรยังไม่ได้เลยครับ วิ่งหัวซุกหัวซนหนีออกมาเนี่ย อืม แต่ frame rate ก็ไม่ได้นิ่งนะครับ ลงไปหกสิบกว่าเมื่อกี้ มีจังหวะสะดุดสะดุดอยู่ เรียบร้อย เรียบร้อยอีกหนึ่ง ไงล่ะ ไงล่ะ กระโดดมาจากชั้นสามอ่ะ ตัวบอก frame rate ของระบบ ตามที่เคยบอกไปใน Genshin นะครับว่ามันถ้าเราแทรกเฟรมอ่ะ มันจะล็อกไม่ให้ดูแบบ real time นะครับ frame rate ก็นิ่งๆนะครับ ใช้โหมดสมดุลอยู่นะ ปรับลงมาจาก monster แล้ว มีคนขับรถมาว่ะ นี่ไง นี่ไงล่ะ หลบก่อน เดี๋ยวขอฮิวให้ได้ก่อนเถอะ นี่ไงล่ะ มาดิ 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 ไปดิ ไปไหมล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ นี่ไงล่ะ การปรับปรุงแสดงผล อ้าว เมื่อกี้มันขึ้นว่าการปรับปรุงการแสดงผลภาพในเกมถูกปิดไป อ๋อ นี่ครับ ปิดไปแล้วครับ กับเกม พับจี เนี่ย เท่าที่ลองมาสองเกม มันเหมือนไม่ได้แบบว่า วัดว่าอุณหภูมิถึงขั้นไหนเราจะล็อกเฟรมหรือ drop เฟรมนะครับ แต่มันเหมือนว่ามันสะสมนานแค่ไหนมากกว่า ตอนนี้ช่วงที่สองผ่านมา ยี่สิบสี่ นาที โอเค เดี๋ยวเราลอง Monster ครับ ว่ามันจะกลับไปที่ เจ็ดสิบสองมัน อ๋อ การแทรกเฟรมเหมือนจะถูกปิดไปด้วยนะ เพราะว่าพอเรา Monster ปุ๊บ มันจะขึ้นมาที่ เก้าสิบ แล้วตอนนี้ ผมปิดแทรกเฟรมไปดีกว่า ปุ๊บ อืม เดี๋ยวค่อยเปิดอีกรอบหนึ่งแป๊บหนึ่ง เป็นระบบของเขาแหละ เพื่อความปลอดภัยของเครื่องครับ ซึ่งดีอยู่แล้ว วงบีบอ่ะเพื่อน วงบีบก็ขอสอยก่อน แล้วค่อยหนีไปฮะ ไป ขับรถหนีดีกว่าฮะ อุ้ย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 โอ้โอ้โอ้โดนยิง โอ้โห เลือด เกือบหมดอะ เอาตรงนี้ก่อน ระหว่างรอ ลองแทรกเฟรมอีกรอบครับ โอเค แทรกได้ เฟรม drop มาที่ เจ็ดสิบ เหมือนเดิม อุ๊ย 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 โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  โอ้ โอเคครับ ไปสรุปช่วงที่สองกันดีกว่า ช่วงที่สองนะครับ pubgmobile กับ Neo สิบ เล่นแบบแทรกเฟรม มาดูที่ Average Frame Rate นะครับ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง แล้วก็ Max สุด เก้าสิบเอ็ด ดูที่กราฟประกอบนะครับ จะเห็นว่าพอเราบังคับแทรกเฟรมเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง เฟรม ซึ่งต้องคูณสองไปนะ มันก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ up นั่นแหละ ส่วน frame time ดีอยู่แล้วครับ พอเราใช้ชิป คิว วัน แทรกเฟรมเนี่ย จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า millisec ตลอด อุณหภูมิ max สุด สี่สิบสามจุดห้า ปกติครับ อุณหภูมิแบตแบบนี้ ส่วนอุณหภูมิชิปผมเห็นอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ต้นครับ การกินไฟ สามจุดศูนย์ห้า วัตต์ เอเวอเรสไม่เยอะเลยฮะ ซี พี ยู usage ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ครับ เหมือนเดิมไปพบกับช่วงที่สามต่อเลย โอเคครับผม ช่วงที่สามนะครับ pubgmobile กับ iQOO Neo สิบ เครื่องศูนย์ไทย เล่นแบบแทรกเฟรมเหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้อ่ะระวังโดนนี่ ความละเอียดสูงพิเศษสำหรับเกมก็คือการ upscale นั่นเอง มันก็จะมีการแจ้งเตือนว่าใช้พลังงานเพิ่มอุณหภูมิสูงขึ้นก็กดไปครับ อืม ก็รู้สึกได้เหมือนเดิมครับ เหมือนตอนที่ upscale กับ Genshin ว่าภาพมันคมขึ้น อุณหภูมิเริ่มต้นช่วงที่สาม แบตสามสิบเก้าแล้วครับ ชิปอยู่ที่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ เลย frame rate ยังอยู่ที่ หกสิบ ปลายถึง เจ็ดสิบ อยู่ครับ โหมดเรายังใช้เป็นโหมดสมดุลก่อนนะครับ โอ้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 โห อยู่นี่เหรอ หลบเหรอ โอ้โอ้โอ้ นี่ไงล่ะ ผ่านช่วงที่สามมา ห้า นาทีกว่า การ upscale พร้อมแทรกเฟรมนี้ยังไม่สร้างความกระทบแบบมีนัยยะอะไรนะฮะ เอ้ย เจอละ อืม หลบอยู่ตรงไหนเนี่ย
I found you, Faker.
โอเค ร้อย ขึ้นรถแล้วสิเพื่อน โอเค สบายสบาย เล่นกัน ชิวๆครับ
Marked a location.
ยิงโอ้โอ้ โอ้โห โอเคครับผม พอได้อยู่ ไปสรุปกันดีกว่าครับผม ช่วงที่ สาม นะครับ Neo สิบ เครื่องไทย pubg แบบแทรกเฟรมแล้วก็ upscale ไปด้วย Average Frame Rate นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ Max สุด เจ็ดสิบแปด แล้วดูที่กราฟประกอบนะครับ อืม นิ่งแล้ว มันก็อยู่ที่ประมาณนี้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ frame time อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า millisec ตลอด ก็นิ่งเหมือนเดิม อุณหภูมิแบต max สุด สี่สิบสองจุดหก ส่วนอุณหภูมิชิปเท่าที่เห็นก็ประมาณ หกสิบ ต้นๆครับ max สุด การกินไฟไม่ต่างเท่าไหร่ สามจุดหนึ่งแปด วัตต์ average ซี พี ยู usage ประมาณเดิมครับ เจ็ดสิบแปดสิบ มาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เล่นมา หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที แบตเหลืออยู่ เจ็ดสิบห้า ลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำได้ดีเลยครับกับการเล่น เก้าสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็แทรกเฟรมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สองเกม มี upscale ด้วย แบตยังเหลือตั้งขนาดนี้ สรุปนะครับ iQOO Neo สิบ เครื่องไทยกับ pubgmobile ถือว่าเล่นได้ดีเลยครับ เล่นแบบไม่อ่านหน้าจอเนี่ย เก้าสิบ เฟรม อาจจะไม่นิ่งๆมากนะ แต่ก็อยู่ในระดับสูงตลอด ส่วนการแทรกเฟรมใช้ได้จริงครับ ดูลื่นขึ้น แถม upscale ไปด้วย ก็ไม่มีปัญหา ข้อสังเกตที่น่าเสียดายคือปรับได้แค่ เก้าสิบ เฟรม มันน่าจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ กับความแรงของชิปขนาดนี้ อีกจุดที่ไม่ค่อยโอเคก็คือเสียง ไม่ว่าจะเป็นความดัง มิติ หรือว่าการแยกซ้ายขวาเนี่ย ยังรู้สึกได้เลยว่าสู้ไม่ได้กับเครื่องอื่นที่เรทราคาใกล้เคียงกัน แต่ด้านอื่นไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ touch หรือว่า gyroscope ทำได้ดีอยู่แล้ว ก็เหมือนเดิมครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า Neo สิบ ตัวนี้ก็เมนต์กันมาได้ แล้วพบใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ